อวตารตัวใหม่ซะด้วยลดราคา อย่างนี้ต้องจัดซะแล้ว อ้าวคูปองไม่พอเอ้ยทำยังไงดีเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมเช่นเคยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผม มาแนะนำวิธีนะครับ การซื้อคูปองนะครับฟรีๆนะในเกม rov นะครับ ก็นะครับผมก็ได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็ได้ลองเติมครั้งแรกก็คือได้ฮีโร่ตัวนี้มานะฮะ อ่านะครับ วิธีการซื้อคูปองฟรีเนี่ยนะครับ ก็คือเราผมจะให้ใช้แอปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำเงินให้กับ อ่า True Wallet นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆใช้งานเอ่อ ของ Wallet นะครับ นะจะเป็นแทน บัตรวีซ่านะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นฟังก์ชันเติมเงินจากมือถือก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะพาไปดูแอปนะครับ ก็นะครับ เป็นสามแอปนี้เลยนะครับ ที่ใช้คอมโบกันนะครับ ในการเติม rov ฟรีนะครับ ก็นะครับ เงินจะเข้าใน True Wallet นะครับ โอเคนะ อ่านะครับ ผมจะพาไปดูใน True Wallet ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ใน True Wallet ก็นะครับ จะประมาณนี้นะครับ อ่า เงินเราสามารถไปใช้ V-Card นะครับ ในการเติมเกมออนไลน์ได้นะครับ ในการซื้อ อ่า แอปจาก อ่า ซื้อไอเทมจากแอป rov ได้นะครับ ก็ผูกบัตร เอ่อ V-Card กับ Play Store นั่นเองเนี่ยครับ ใช้แทนบัตร Visa ได้นะครับ อ่า นะครับ เงินก็เงินจากแอปจะเข้ามาใน Wallet นะครับ อ่า นะครับ ก็ใช้ได้ฟรีเลยนะครับ โอเค เราไปดูแอปที่ทำเงินกันบ้าง อ่า นะครับ ก็จะเป็นแอป Adpocket นั่นเองนะครับ อ่า แอปนี้ จ่ายตลอดนะครับ ก็เป็นแอปปลดล็อกหน้าจอนะครับ เพื่อนๆปลดล็อกหน้าจอแล้วก็จะได้เป็นแต้มขึ้นมานะครับ ก็เมื่อมีแต้มครบเนี่ย เพื่อนๆก็ไปแลกนะครับ แลกเข้า True Wallet นะครับ จากนั้นก็สามารถนะครับ อ่า ไปแลกซื้อใน rov ได้นะครับ ก็กด V-Card เข้าไปนะครับ หรือว่าจะเติมเงินมือถือเพื่อซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็แลกมาหลายครั้งแล้วนะครับ อ่า วิธีการสะสมแต้มคือปลดล็อกหน้าจออย่างเดียวนะครับ ปลดล็อกหน้าจอนะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้จะมีแอปเข้ามาให้เรื่อยๆให้โหลดครับ หรือว่าดูโฆษณาก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมอ่า แลกมา ตลอดนะครับ ก็จะแลกครั้งละ หนึ่งพัน ตลอดนะฮะ อ่า นะนี่ประวัติการแลกนะครับ ที่อนุมัติแล้วก็คือจ่ายเงินแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่อนุมัตินี่ก็คือจะอนุมัติวันต่อไปนะครับ อ่า นะครับ อ่า นี่ก็คือวิธีหาเงินง่ายๆนะครับ ในการเติม rov ฟรีๆนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปลองสาธิตวิธีการเติม rov นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ผมมีคูปองอยู่สามสิบหกอันนะครับ ก็จะซื้อฮีโร่แต่ว่ามันไม่พอนะฮะ อ่า นะครับ ต้องกดเติมเงินนะฮะ อ่านะครับ ผมก็จะใช้ วิธีในการหักเงินจาก เบอร์นะครับ ก็แล้วใครจะใช้ วีการ์ด ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะชอบวิธีไหนนะฮะ อ่านะครับ เมื่อผมสมมติผมจะเติมเอ่อ เท่านี้แล้วกันนะครับ อ่านะครับ ผมก็ใส่รหัส อ่ากดตกลงประมาณนี้ครับ ก็ใส่รหัสก่อนนะครับ อ่า ผมก็กดยืนยันครับ ก็เงินจะได้ผมได้มาฟรีๆจากแอปทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้งานแอปเนี่ยนะครับ ตัวแอปใช้งานได้ฟรีนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถไปคลิกดูได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ก็คูปองเข้ามาแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก บาทนะฮะ อ่า ไม่ใช่ สี่ร้อยหก สี่ร้อยห้าสิบหก ห้าสิบหก ใบนะครับ ตอนแรกมีอยู่นิดนึงนะครับ ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ อ่า นะครับ ผมก็สามารถ จับจองได้นะครับ นะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมอยากได้มากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้งานนะครับ ก็แนะนำให้โหลดเลย อ่า นะครับ โหลดได้เลยนะครับ อ่า วิธีแรกก็ให้มากดแลกของรางวัลตรงนี้ครับ เลือกราคาได้เลยนะครับ สามร้อย ห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพัน นะครับ เมื่อมีแต้มครบนะครับ อ่า ใช้งานง่ายมากครับ แอปตัวนี้นะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ อ่า ไม่ค่อยมีคุณทรัพย์ในการอยากจะเติมเกมเนี่ยก็แนะนำนะครับ แอปนี้นะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใช้งานฟรีแน่นอนครับ อ่า นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเติม rov นะครับ โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมมานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้าไม่อยาก พลาดนะครับ ขั้นตอนเจ๋งๆแบบนี้นะครับ วิธีเจ๋งๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืม Subscribe ไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ